บทไหนวะ
ขอโทษครับ ขออนุญาตติดไวเลสหน่อยครับ
เออ
เออ ครับ ขออนุญาตนะครับ
เออ ตรงนี้ด้วยนะ
ข้างบนด้วยเหรอครับ
ติดตะตุ่มไหมล่ะ โอ้ยชักช้าเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหลับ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 เกะกะ นี่ครับ นี่
ไอ้หวาน
ครับ
โอ้ยติดไวเลสติดแล้วก็มาถ่ายกันสักทีดิจะได้เริ่มไหมวันนี้เร็ว
ครับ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 
นักแสดงเขาทำได้ feel
ไปดาว ฟ้า ไปไขว้คว้าเอามาใจ ไปให้ถึงปลายทางฝัน เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
เธอเป็นดวงดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า ที่อยากไขว้คว้าเอามาด้วยใจฝัน สักวันต้องเป็นของเรา
เธอเป็นคนดังเธออยู่ในแสงไฟ
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ก็เพราะอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับนี่แค่องค์ที่หนึ่งก็สนุกสนานกันขนาดนี้แล้ว
เพิ่งแค่จะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
องค์นี้ก็ น่าติดตามมาแล้วไหมฮะน่าติดตามต่อไปแต่ว่าเรื่องราวของกองถ่ายกองนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อนะครับ
ใช่ครับ สักครู่หนึ่งครับ